คุณครับคุณ
คะ
คือผมอยากจะรู้นะครับว่าที่นี่มันเป็น
แผ่นดินตื่นเถอะ แผ่นดิน
พี่นีโอ้ยพี่ผมเกือบจะได้อยู่แล้ว
นี่ ฝันอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยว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 อย่าเลยนะพี่อย่าคิดลึกเลยนะ คือที่ผมหมายถึงนี่หมายถึงว่าผมกำลังจะได้เห็นหน้า
เนื้อคู่ ฝันเห็นเนื้อคู่เหรอนี่หน้าตาเป็นยังไงอ่ะแล้วฝันเห็นบ่อยไหม
พี่นีก็รู้ คนดีๆที่ไหนเขาอยากจะมาเป็นแฟนผมฮะ อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้ถ้าได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ แผ่นดินเนี่ยเกิดมาหน้าตาดีซะเปล่านะแต่ไม่มีเจ้าของมาจับจองหัวใจเลย จะได้ของจริงเลย อ่ะแล้วพี่มีอะไรมาปลุกผมตั้งแต่เช้าเลยนี่
หินให้มาตามนะ
นี่แปลว่าหมดเวลานอนของท่าที่มีชื่อว่าแผ่นดินแล้วใช่ไหมพี่ พี่เน อย่าเข้าโหมดเศร้าอีกดิพี่ ก็ ผมเลือกชีวิตแบบนี้เพราะตัวผมเอง เพราะผมคิดว่าชีวิตแบบนี้ มันท้าทายดีออก และในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่ไอ้แผ่นดินคนนี้จะทำไม่ได้เด็ดขาด
รู้ไหม ว่าไอ้นิสัยชอบเอาชนะแบบนี้แหละที่ทำให้พี่กลัว แผ่นดินเคยบอกว่าแผ่นดินไม่ชอบงานแบบนี้ แต่เพราะความชอบเอาชนะ ทำให้เราเสพติดมันเข้าไปทุกวัน รีบไปนะเดี๋ยวหินเขาจะอารมณ์เสีย
รีบไปนะเดี๋ยวหินก็จะอารมณ์เสีย ว่าแต่ว่ ไอ้ที่ที่มันอยู่ในฝันเนี่ย มันที่ไหนกันแน่
เก็บภาพน้องคนสวยไว้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะทำอะไรคะ อ้าวก็พี่บอกว่าให้เก็บภาพน้องคนสวย
เอ่อผมหมายถึงน้องคนสวยตัวนี้ต่างหากนะครับ
<laughs> พยายามเอาชนะเจ้าแสนดีให้ได้นะน้องนกเล็กจะได้ชื่อว่าสวยไม่เป็นรองควายไง
พี่แจ้
อ้าวโหนี่ดังขึ้นอีก เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวทำไมเลยพี่แจ้
มายืนจ้องเขามากระวังเขาจะท้องนะเว้ย
จริงเหรอพี่เอาผมทำไงดีอ่ะพ่อแม่เขาเอาผมตายแน่เลยอ่ะ
น้องไม้ครับ รู้จักไหมคำว่าล้อเล่นน่ะ
อ้าวพี่แจ้ล้อเล่นก็เรื่องอื่นสิพี่ก็รู้ว่าคนเนี้ยจริงจังอ่ะ
จริงจัง แล้วมายืนจริงจังรอให้สุนัขคาบไปรับประทานอย่างจริงจังแล้วก็ต้องมานั่งอกหักอย่างจริงจังแล้วก็ต้องมานั่งเลียแผลใจอย่างจริงจัง
พอแล้วครับพอแล้วพี่พอแล้วแล้วแล้วพี่ให้ผมทำยังไงดีอ่ะ
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่แจ้เนี่ยจะสอนการลำสีหญิงให้ดู โอเค
ดีดีครับดีครับ
นี่เอาดิ
โอ้ยพี่ไม้ ลำแบบเนี้ยนะไปลำไก่แสนดีมานุ่นไป
นี่คือบรรยากาศของทุ่งดินดำหนึ่งในสิบตำบลที่ได้รับคัดเลือกเข้าสู่โครงการเกษตรกรไทยไอเดียเลิศและยังมีสิทธิ์ได้รับเงินทุนจากทั้งทางภาครัฐและเอกชนเป็นเงินถึงหนึ่งล้านบาท
สิบตำบลก็สิบล้าน เขาจะใช้เงินกันไหวไหมเนี่ย ไอ้หมี
ครับพี่
เราไปช่วยเขาใช้เงินดีกว่าไหม
และตอนนี้เรากำลังพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ใหญ่ธรรมแกนนำของที่นี่ค่ะ
ได้แล้วครับพี่ นีโอเทค ไม่เนียนเท่าไอ้แผ่นดินมันทำ แต่ไม่เป็นไรหรอก สำหรับคนพวกนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเนียนก็ได้ ว่าแต่มันประชุมกันที่ไหน
โรงแรมโกลเด้นแลนด์ครับ ตึกที่ให้หาก็ได้แล้วนะครับพี่
ตึกอะไรเหรอพี่หิน พี่หิน จะส่งไอ้หมีไปตะกายตึกที่ไหนไม่ทราบนะเอ๊ะพวกเรา ตัวอะไรนะที่มันชอบตะกายตึกอะ
ไอ้แผ่นดิน นี่แกว่าฉันเป็นตัวเงินตัวทองหรือไงฮะ
นี่ ฉันเคยบอกแกหลายครั้งแล้วนะว่าฉันก็สู้คนฮะ
แผ่นดิน ปล่อยมันนะ
เฮ้ย
ไม่เอาเนี่ย มานั่งก่อน
พี่หินจะส่งไอ้พวกนี้ไปทำงานอะไรอะ
ที่ทุ่งดินดำแห่งนี้นะครับเเราก็ ใช้วิถีการเกษตรนะครับมารวมกับเทคโนโลยีนะครับยุคใหม่นะครับ อย่างเช่น อย่างอย่างขี้ควายเงี้ยนะครับ <laughs> อย่างขี้ควายเนี่ยนะฮะก็ก็คือ คือมีผลนะครับในการชะลอความแก่นะครับลบรอยเหี่ยวย่น <laughs> ดูดิฮะดูดูไม่เชื่อดูฮะดู เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ <laughs>
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงคะในการรับเงินหนึ่งล้านบาทมาพัฒนาหมู่บ้านคะ
ก็ ดีใจนะครับเงินจำนวนนี้นะครับหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์นะครับการทำไร่การทำสวนการทำเกษตรนะครับต่างๆไว้ให้ชุมชนชาวทุ่งดินดำกันเลยนะครับ
อย่าบอกนะ ว่าจะลดเกรดไปหากินกับพวกชาวนาจนๆพวกนั้น
มานำไปใช้โดยที่ ไม่ต้องไปซื้อหานะครับหรือว่าไปหยิบยืมกู้เงินใครต่อใคร
ไม่เกี่ยวกับพวกนั้นหรอกนะ พวกมันก็แค่หาจ็อบเล็กๆให้เด็กๆเป็นค่าขนม
มาใช้ในการทำไร่ทำนาทำสวนนะครับทุกอย่างนี้ก็เรียกว่าจะเป็นของส่วนกลางนะครับซึ่งชาวบ้านคนใดก็ได้
ฉันรู้นะ ว่าแกไม่ชอบให้ฉันหลอกเงินคนจนฉันก็ไม่ทำไง
สามารถที่จะ นำหรือว่าเอาไปใช้นะครับโดยมายืมจากทาง
และพี่หินมีเรื่องอะไรกับผมไม่ทราบถึงได้เรียกผมมา
อำเภอไปนะครับเราก็จะจัดของเหล่านี้ให้
ลูกค้าที่จะซื้อหุ้นมันยึกยักครับ
นะครับนำไปใช้กันให้ทั่วทุกๆหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ
จ็อบนี่หมีมันทำพลาด ถ้าไม่ถึงมือแกงานคงไม่สำเร็จ แกรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
รู้ ง่ายนิดเดียวก็แค่ส่งไอ้หมีไปผ่าตัดเพิ่มมันสมองมันจะได้ไม่ทำงานพลาดอีกไง
ไอ้แผ่นดิน
ไอ้หมี คนเขาจะช่วยสุภาพกับเขาหน่อยสิ
เนี่ย จะสอนให้นะ การจะหลอกเอาเงินใครเข้ามา มันต้องเนียนๆหน่อย